อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Koonjung Tv ก็วันนี้จะรีวิว GPT 4-2 นะครับต่อจากชุดที่แล้วนะ ชุดนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยนุบาธรรมะ13 ใบ Dark 19 ใบ เกียร์14 ใบ K 1 ใบครับ เหนียวหนึบ อ่ะ คลิปนี้รีบนิดนึงนะรีบมากนะ ดูกันว่าเราจะได้ ZR หรือ GR หรือไม่ GR ได้แน่นอน ดวงเราไม่ดีอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ ZR เนี่ยอยาก ทำไมมันเรียบจัง โอเคครับมา ใบแรกนะครับผมเชียนุยซันคินะฮะ บาลัมครับ เห็นได้กันไหม Fly High นะครับ ดิเนะ อิลลิสนะครับ กันโดคุรากันนะฮะ โดโรจินาสุ ไซโคคิลเลอร์นะครับผม พาวซ่าเทมเมอร์ซันบิยา พาวซ่าริวเลอร์ดากอคิด ซาคิบัตแห่งจิตวิทยา สังฆนายกเทพปีศาจจัสทีน ชาลาฮอตร่างใหม่ โกดันแซครับสุดเก่งนะฮะ พีจีดาร์กใบใหม่ แมรี่บ็อกดากอนนะครับ มังกรนินจาบาคูเลน มังกรนินจา โอไซ มังกรนินจาเอ็นไบ พาวซ่าสปริงแรบบิท เจสเซ ซากิบัตแห่งรักบริสุทธิ์ Shadow Element Big Coon พาวซ่าแคชมังกี้ พาวซ่าโพซีชีฟ โพชิงแวมเพีย วายแฟงกิลเดอร์ ยอดนินจาแห่งการอัญเชิญวิญญาณซูสุ แบ็กสตูมแวมเพีย มังกรนินจา อะไร บุไรหรือว่ามูไรไม่รู้ขออภัย รีเวอร์ติ้งโบ มานินจาแห่งการปิดบัญชีซาเดะและซาดาสึกุ ใช่ไหม ใช่แหละ พาวเซอร์เทมเมอร์อิกิกิ สัตว์นินจามินส์ฟ็อกหรือกบสุดเกียนนะฮะ อายากิรินะครับผม ไม่โฟกัสเลยอ่ะ ประมาณนี้ได้อยู่เนาะ พลันเดอร์เลอร์นะครับ เบลฟารีเพสเซอร์นะครับไปสเกียร์ของดาร์กนะฮะ พาซ่าเมทัลปาร์ตี้ดากอน แวร์เฟสอินเฟอร์แมน สปิริตอินไวเดอร์ แก่ครับเรียวมา ฮิวใหม่ครับ จากของดาร์กฮิวเกียร์ใหม่ครับหรือแฮมสเตอร์ คีบายไงแดงของเกียร์ครับ แตนโนบาครับอะไรอะบาย แล้วก็อ๋อโอเค ก็คีดาร์ครับคีใหม่ ฮิววาชั่นหงายของนูบาครับโอ้ยเห็นไหม อ่ะหมดแล้วนะ ดูว่าจะได้ ZR หรือไม่นะครับ เมื่อกี้เห็นแล้ว พีเดอะไร ช่องเรานี่สุดยอดเลยนะ ZR ไม่ออกเลยนะครับโอเคครับเจอกัน part หน้าครับ ไม่มี ZR เลยเนาะไปแล้วครับบ๊ายบาย